สวัสดีครับวันนี้จะขอกล่าวถึงสำนักพระเกจิอาจารย์ที่มี ผู้เคารพศรัทธามากมายมหาศาลและมีชื่อเสียงอย่างยิ่งคือวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีที่มีเจ้าอาวาสยุคก่อน ศตวรรษก่อนคือหลวงปู่เอี่ยมปัทมนามะผู้เป็นที่เคารพเลื่อมใสอย่างยิ่งและมีชื่อเสียงด้านตะกรุดโสรสมงคลและพระปิดตาที่เลื่องลือมีชื่อเสียงอย่างยิ่ง และลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดของหลวงปู่เอี่ยมปัทมนามะคือหลวงพ่อกลิ่นจันทรังสีได้รับการศึกษาเวทวิทยาคมมาอย่างเต็มเปี่ยมจากหลวงปู่เอี่ยมและได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่เอี่ยมขอเคารพสักการะระลึกถึงหลวงปู่ทั้งสองรูปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมจันทรังสีนาอาคันติมายาอิติภความะอุอาจิตินะโมจันทรังสีนาอาคันติมายาอิติภความะอุอาจิตินะโมจันทรังสีนาอาคันติมายาอิติภความะอุอาจิติ หลวงพ่อกลิ่นดำรงขันระหว่าง 2408 ถึง 2490 ตามประวัติเท่าที่ทราบการปลุกเสกที่สำคัญที่หลวงพ่อกลิ่นหรือหลวงปู่กลิ่นมีส่วนร่วมนั่นคือ การปลุกเสกในพิธีใหญ่พุทธาภิเษกณวัดสุทัศน์เทพวรารามเมื่อ 2481 ซึ่งเป็นระยะที่ พระเกจิจาจงคงอีกำลังโด่งดังและท่านได้ร่วมในพิธีร่วมกันในวาระนั้น วาระพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่ หลวงปู่กลิ่นได้มีส่วนร่วมนั่นคือการปลุกเสกพระพุทธชินราชอินโดจีน 2485 ณ วัดสุทัศน์เทวรารามเช่นเดียวกัน เรามาชมเหรียญของหลวงพ่อกลิ่นหรือหลวงปู่กลิ่นกันครับ หลวงพ่อกลิ่นพระครูโสพลศาสนกิจ เหรียญนี้ก็ไม่ค่อยได้พบเห็นเท่าไหร่คงมีจำนวนไม่มากนักคาดหมายนะครับ ได้มาก็ปลาบปลื้ม ดีใจ ก็เป็นเหรียญทรงเสมาของหลวงพ่อ ที่ดูเข้มขลังในซุ้ม ด้านหลังจารึก ลาภผลภูนทวีที่ระลึกสร้างศาลาวัดสะพานสูงพ.ศ.
2512 ที่จะขาดเสียไม่ได้คือ พระปิดตา เราทราบดีว่าพระปิดตาวัดสะพานสูงของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยสุดยอด แต่ว่าวิทยาคม เวทวิทยาที่ดีงามต่างๆได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงปู่กลิ่น แล้วก็ออกมาในรูปของพระปิดตาในประเพณีหรือความดั้งเดิมที่คล้ายกับหลวงปู่เอี่ยมครับ คุณจะเห็นว่า รูปลักษณ์ของพระปิดตานี้คล้ายๆกับของหลวงปู่เอี่ยม แต่ว่ามีลักษณะล่ำสันกว่านะครับ โอ้แล้วถ้าเป็นของหลวงปู่กลิ่นก็จะให้ดูที่สะดือ สะดือจะมีรอยบุ๋มอยู่ที่ตรงนั้นนะครับที่เห็นนะครับตรงกลาง ลำตัวเนี่ยเป็นสะดือมีรอยบุ๋มอยู่ ลักษณะของพระปิดตานี่ก็ดูล่ำสัน และที่สำคัญให้ดูที่ฐาน ของพระ คือจะมี ฝังตะกรุดอยู่ที่ฐานนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็ ปกติทั่วไปแหละครับที่เห็นคล้ายๆกับของหลวงปู่เอี่ยมนั่นแหละ ทีนี้เรามาดูเนื้อหา พระองค์นี้ดูจะแก่ว่านนะครับ ความเก่าแก่ของพระนี่มีแน่นอน แต่บางทีสายตาเราก็ประเมินยากนะครับต้องใช้แว่นขยายส่อง หรือใช้กำลังขยายเยอะๆถึงจะเห็นความ ลึกซึ้งของเนื้อหา อย่างนี้เป็นต้นดูนะครับ โอ้มันก็ ไม่ใช่ ของใหม่หรือว่าจะมาทำอะไรกันแบบนี้ง่ายๆแล้วครับเนี่ยเก่ามากครับเนื้อหาเก่าแน่นอน ลึกซึ้งลึกลับ ขยายกันดูชัดๆไปเลย ความแตกระแหง แล้วพลิกดูด้านหลัง อายุได้ที่นะ และผมจะบอกเคล็ดลับที่สำคัญของพระปิดตาสำนักสะพานสูงคือท่านต้องนั่งได้ครับอย่างนี้ ไม่ได้เอาอะไรติดไว้เลย แล้วก็ท่านก็นั่งได้ครับ สำหรับการประกบนั้นก็เป็นประกบมีรอยประกบด้านหน้าหลังนะครับอย่างเห็นรอยอยู่ด้านข้างเป็นต้น นี่แหละครับ พระปิดตาสะพานสูง ก็ขอให้คุณพระ แล้วก็หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่นประทานพร ที่ดีงามที่มีโชคมีชัยแด่ผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ขอให้ติดตามรายการนี้ไปแล้วคุณจะได้ชมของดี ไม่กี่คลิปข้างหน้านี้ผมจะเปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อปลายวัดกำแพง จะสั่นสะเทือนวงการอย่างไรหรือไม่ ติดตามชมในคลิปต่อไปอย่าพลาดเด็ดขาด ขอบคุณที่ติดตามและรับชมอย่าลืมกดติดตามนะครับ